สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ เช้านี้นะเจอที่ วิภาวดี สี่สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับลูกชายนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรมาให้ดูกันนะงานนี้เป็นงานเหลือเก็บนะครับผม ผ่านหูผ่านตามาหลายคน เออแล้วทำไมนะครับ ทำไมถึงกล้ารับงานนี้ เนาะ มีหลายเรื่องนะที่จะสงสัยกันนะครับ หนึ่งการเงินนะอันดับแรกเลยคือต้องคิด เรื่องการเงินนะครับ อันดับที่สองเรื่องงาน นะทำไมเพื่อนๆนะครับผมหลายคนถึงไม่รับงานนี้ นะครับเหตุผลมันมีอยู่ครับผม อืมเหตุผลมันมีอยู่ นะฮะ เดี๋ยวให้ รถกทมเข้าไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะตอนนี้เขาทำงานอยู่นะนะ เก็บขยะอยู่นะครับผมบ้านเมืองสะอาดพอเขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะ ว่าทำไม งานนี้เขาถึงไม่มีคนรับกัน เพราะว่า อันดับแรกนะครับ เกียรตินะพี่น้อง มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แต่เราจำเป็นต้องเอานะพี่น้อง มันก็แค่ ถอดน็อตไม่กี่ตัวนะพี่น้อง อืมที่เขาไม่รับกันก็คือ ติดหลังคาอ่ารถเข้าไม่ได้ นะครับ หลายเจ้ามาดูนะหลายเจ้ามาดูกัน แต่ขี้เกียจถอดหลังคานะครับผม เพราะมันยกขึ้นยกลงมันหนักนะพี่น้อง อ่าแล้วงานไม่รู้ว่าจะยาวไม่ยาวนะครับ ประเด็นนะก็คือ ถอดหลังคานะพี่น้องรถได้ถอดหลังคารถกัน ถอดเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย ถอดหมดนะครับ ทำไมถึงถอด ขึ้นมาดู เข้าไม่ได้นะครับต้องถอด เนี่ยเหตุผลหลักๆทำไมเพื่อนถึงไม่รับกันก็ขี้เกียจถอดหลังคากันนะพี่น้องไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นนะครับเรื่องงานก็ไม่ใช่มีอะไรมากนะขุด footing กลบ footing มีแค่นั้นนะครับ ขุด footing กลบ footing ชักร่องคานงานง่ายๆนะพี่น้องเออแต่ว่าข้างในดินมันเละนะฮะ ลมนะครับผม มีอยู่แค่นั้นแหละงานมันไม่ได้ยากนักหนีนักหนาอะไรนะฮะแต่มันติดตรงที่ว่ามันขี้เกียจถอดหลังคานะพี่น้อง เออถอดหลังคาขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องใช้คนหลายคนด้วยนะครับ กว่าจะถอดเสร็จนะเหตุผลมีอยู่แค่นี้พี่น้อง ความสูงนะมันไม่ได้รถเข้าไม่ได้ก็เลยไม่มีใครเข้ามานะครับ เออเขาไม่เอาเราเอานะครับผมเออ <laughs> เออ คติเตือนใจนะครับผมการทำงานนะฮะไม่ต้องไปเลือกงานนะไม่เลือกไม่อด เนาะพี่น้อง